ถ้าพร้อมแล้วสั่ง Supra ได้เลยครับ
Supra.
MST 11 ครับผม แสดงความยินดีด้วยนะครับ กับแตงกวากัสมาซื่อตรง MST 11 นั่นเองครับ เชิญรับสายสะพายนะฮะจากพี่เฟิร์สหวังได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ
พนารีสีแห่งข้าวชาวสยามค่ะ
สวัสดีค่ะ MST 11 แตงกวากษมาซื่อตรง วันนี้มาในคอนเซปต์พระแม่โพสพ เทพนารีสีแห่งข้าว ชาวสยามค่ะ และสิ่งที่แตงกวาต้องการจะผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทย นั่นคือข้าวหอมมะลินั่นเองค่ะ ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าข้าวหอมมะลิมีความสำคัญต่อประเทศชาติของเรามาก เพราะเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกสู่ระดับนานาชาติ และด้วยความที่เป็นอัตลักษณ์ของความหอมกลิ่นใบเตยและเหมือนดอกมะลิยามเช้าอะค่ะ เวลาเราหุงข้าวเสร็จใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีความหอมกรุ่นทั่วบ้านใช่ไหมคะ และนั่นแหละค่ะทำให้ข้าวหอมมะลิของไทย สามารถชนะรางวัล World Best Rice Award ได้ถึง 7 สมัยด้วยกันค่ะ นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้แตงกวาภาคภูมิใจในความเป็นข้าวหอมมะลิของไทยมากค่ะ และสิ่งที่สำคัญคือการที่เราได้เห็นคนไทยสนับสนุนข้าวไทย และแตงกวาในวันนี้นะคะแตงกวาอยากจะผลักดันให้ภาครัฐและเอกชนเนี่ยเห็นความสำคัญของข้าวไทย พัฒนายีนข้าวไทย และแจกจ่ายให้กับเกษตรกรเพื่อไปปลูกและส่งออกได้ในนานาชาตินะคะ แล้วในวันนี้นะคะแตงกวาเชื่อว่าข้าวไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน ข้าวไทยกินกับอะไรก็อร่อย กินเปล่าๆก็อร่อย ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับแตงกวากษมาซื่อตรงค่ะ
MST 11 แตงกวากษมาซื่อตรง Queen of Ocean ราชินีแห่งมหาสมุทร ท้องทะเลสีฟ้าที่สวยงาม หาดทรายที่ขาวสะอาด และสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล นี่คือสมบัติอันล้ำค่าที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา และพร้อมที่จะมอบพลังชีวิตให้กับมนุษย์เราทุกคน Love and bright peaceful to yourself.
MST 11 แตงกวากษมาซื่อตรง I am the queen of the ocean.
11 แตงกวากัสมาซื่อตรง ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ 3 2 1 หมดเวลาครับ ขอเสียงปรบมือให้กับแตงกวากัสมาซื่อตรงด้วยว้าว
I got a reason. See, this ain't nothing that you used to. Out of the ordinary, unusual. You gotta have a mind state like I'm so great. Can't nobody do it like you do.
MST 11 แตงกวากษมาซื่อตรง
And ain't nobody in here stopping you. Show no love, 'cause you what's up. Look at yourself in the mirror like what the damn, I look good and can't nobody freaking like I could. Yeah, okay, I got a little fat butt. My shorty told me that he like it like that. I'm happy, another me that never can be. See, I'm so outstanding. Don't care if they can't stand me. I'm sitting on top of the world like Brandy. See, I look too good for this necklace, and I look too good to be wearing this. You know I look way too good to be innocent. I'm conceited, I got a reason. See, I look too good to be driving that, and I look too good to be buying that. You know I look way too good to be trying that. I'm conceited, I got a reason.
ฝ่ายหญิงในวันนี้ตกเป็นของ
คิดว่าใครครับ คิดว่าใครครับ
ขอแสดงความยินดีกับ MST 11 แตงกวากัสมาซื่อตรงค่ะ โอกาสนี้นะคะขอเชิญพี่หมออ้อมนะคะขึ้นมามอบสายสะพายให้กับแตงกวาค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะวันนี้ต้องบอกว่า
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม
นี่คือคนที่ move like a queen ตัวจริง
ถูกต้องครับ
MST 11 แตงกวากษมาซื่อตรง Choosing faith over fear is the key to unlocking the world of possibility and success.
ถูกต้องแล้วครับ MST 11 แตงกวากาสมาซื่อตรง แสดงความยินดีด้วยนะครับ เป็นผู้ที่รับรางวัล Miss Supra Fan Vote นะครับ และได้ผ่านเข้ารอบ top 9 แบบอัตโนมัติเป็นท่านแรกนั่นเองครับ แสดงความยินดีกับ MST 11 แตงกวาด้วยนะครับ มาถึงฝ่ายชายกันบ้างครับ MST 11 แตงกวากัสมาซื่อตรง
Y si te pido un beso, dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo, apretando y dándolo. Sabe que tu corazón conmigo, sabe que esa nena está buscando prueba de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero, quiero, quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no quiero prisa, yo me quiero dar el viaje.
กัสมาซื่อตรง
I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. Georgia pulled me in. I asked to love her. Once again you fell, I caught ya. I'll never let you go again like I did. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found her. I said I would never
MST 26 เติร์ดบุญคริตทรัพย์ประดิษฐ์ รางวัล Best in Swimsuit by Wanna Wear ได้แก่ สาวสวยท่านไหนดีครับ จะเป็นใครดี ส่งเสียงเชียร์มาได้นะ จะเป็นใคร แสดงความยินดีกับ MST 11 ครับ แตงกวากาสมาซื่อตรง ขอบคุณมากครับ และขอขอบคุณ 11 ครับแตงกวากาสมาซื่อตรง และตอนนี้นะครับ เหลือเพียง ฟังให้ดีนะครับ คำถามของคุณคือ คุณคิดเห็นอย่างไร เมื่อมีลัทธิประหลาดที่มีคำสอนและการสร้างความเชื่อใหม่ๆเกิดขึ้นในปัจจุบันครับ เชิญครับ
It's all about the belief. People can choose what they want to believe. At the end of the day, it needs to come from their heart. And as we believe in ourselves, and it's the same thing as we, it's like the cults that people want to join, but it's all about in your heart. It's all about your happiness. And if they want to join, just join it. It's all about you. Thank you.
That's a great answer. ขอบคุณมากครับ MST 11 นะครับแตงกวานั่นเองคำถามของคุณคือ อะไรคือสิ่งที่คุณกลัวมากที่สุดในชีวิต และคุณจะมีวิธีเอาชนะมัน เพื่อก้าวข้ามความกลัวนั้นไปได้อย่างไรครับ
When I was young, I was afraid and fear of not being loved, being accepted. But the way I overcome those fears is that I start to love myself. And I would love to encourage everyone to start loving yourself, care of our personalities and our feelings first before care about other person, because you are the person who take responsibility on everything. And if you love yourself enough, you will be able to pass the love to everyone so that you can be an inspiration for everyone around you. And just be yourself and love yourself the heart as you can. Thank you.
ขอบคุณมากครับ และนั่นคือ MST 11 แตงกวา เวทีครับ MST 11 แตงกวากษมาซื่อตรง และ MST 10 รีนาคารินามุลเลอร์นั่นเองครับ ซึ่งคุณผู้ชมครับหลังจากนี้นะครับ หลังจากวินาทีนี้ ชีวิตของเธอหนึ่งคนจะเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ และผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Supranational Thailand 2024 ได้แก่ เป็นใครดีครับ จะเป็นใครดี มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ส่งเสียงเชียร์มาได้นะครับ และ Miss Supranational Thailand 2024 คือ แตงกวากษมาซื่อตรงครับผม แสดงความยินดีกับแตงกวากษมาซื่อตรงด้วยนะครับ The new Miss Supranational Thailand 2024 ครับ Good job, congratulations. และแน่นอนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับรีน่าคาริน่ามูเลอร์ด้วย ซึ่งในการนี้นะครับแตงกวาจะได้รับมงกุฎนะครับ Supremacy Topaz Magnificent Victory นะครับ ซึ่งมงกุฎนี้นะครับสะท้อนความรับผิดชอบต่อสังคม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับโดยการร่วมมือกันกับ MP Group Thailand นั่นเองครับซึ่งผมขอเรียนเชิญนะครับ คุณฤทธิชัยศรีวิจารณ์ครับ The new Miss Supranational Thailand 2024 แตงกวากษมาซื่อตรง และแน่นอนนะครับ เธอจะได้รับเงินรางวัล มูลค่า 500,000 บาทนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ National Director ของเรานะครับ บนเวทีครั้งหนึ่งนะครับ สวยงามมาก ๆ ครับ ว้าว ขอเชิญคุณพอลนะครับ พี่หมอออฟนะครับ และพี่หมออ้อมนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับ เธอจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 500,000 บาท ยังไม่พอครับ เธอจะได้รับคอร์ส Beauty Queen Training จาก Muse by Mentini มูลค่ากว่า 100,000 บาทครับผม ขอเชิญพี่ลูกเกดเมทินีกิ่งพยมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะครับ